สวัสดีครับ วันนี้เรามาเจาะลึกกันเรื่องความร่วมมือด้านการศึกษานะครับ โดยเฉพาะระหว่างเพื่อนบ้านเรา ลาวกับจีน มีประเด็นน่าสนใจคือการพบปะกันล่าสุดเลยครับ ระหว่างผู้บริหารจากมหาวิทยาลัยแห่งชาติลาว หรือมช กับคณะจากวิทยาลัยเทคนิควิชาชีพ 12 ปันนาของจีน ข้อมูลที่เราจะคุยกันวันนี้ก็มาจากการรายงานข่าวการเยือนครั้งนี้เลยนะครับ เราจะมาดูกันว่า รายละเอียดเป็นยังไงแล้วความสำคัญของความร่วมมือเนี่ยที่มีมานานเกือบ 20 ปีแล้วมันเป็นยังไงบ้าง
ค่ะ เป็นความสัมพันธ์ที่น่าสนใจนะคะ คือมันต่อเนื่องยาวนาน แล้วก็มีมิติที่ลึกซึ้งกว่าแค่เรื่องเรียนในห้องเรียนด้วย
ใช่เลยครับ แล้วจุดที่แบบว่าน่าสนใจมากๆ คือ ความร่วมมือเนี่ยมันเริ่มมาตั้งแต่ปี 2008 นู่นเลย แล้วก็มีนักศึกษาจีนไม่น้อยเลยนะครับ ที่มาเรียนภาษาลาวที่มช ตัวเลขรวมๆนี่กว่า 246 คน
โหเยอะนะคะ
เยอะครับ แล้วไม่ใช่แค่เรียนจบแล้วกลับนะ บางคนนี่ต่อยอดทำงานทำธุรกิจในลาวได้เลย อันนี้แหละครับที่ผมว่ามันน่าสนใจจริง
อืม อืม ค่ะ
ๆ เอาล่ะ มาดูภาพการพบปะล่าสุดกันก่อน การหารือนี้เพิ่งเกิดขึ้นเมื่อ 23 กันยายน 2525 นี้เองครับ ที่ห้องรับแขกสำนักงานอธิการบดีมช
ค่ะ
ฝั่งเจ้าภาพมช ก็มีท่านอาจารย์ทองสุขแก้วมณี รองอธิการบดีแล้วก็หัวหน้าห้องการที่เกียรติข้อง ส่วนฝั่งวิทยาลัย 12 ปันนา ก็มาโดยท่านรองผู้อำนวยการมไว้หงครับ
การพบปะแบบนี้ ปกติก็มีความสำคัญนะคะ ทั้งเชิงสัญลักษณ์ แล้วก็ในทางปฏิบัติจริง ๆ คือเป็นโอกาสให้ได้ทบทวนว่าที่ผ่านมาเป็นยังไงบ้าง มีอะไรสำเร็จ มีอะไรต้องปรับปรุง แล้วก็ที่สำคัญคือ วางแผนสำหรับอนาคตไว้กัน ก็เป็นการยืนยันความสัมพันธ์ กระชับให้มันแน่นแฟ้นขึ้นไปอีกค่ะ
ครับ งั้นเรามาลงลึกเรื่องนี้กันอย่างที่บอกไป ความร่วมมือมันมีมานาน ตั้งแต่ 2008 ตอนนั้นทางวิทยาลัย 12 ปันนาเขาก็เริ่มส่งนักศึกษามาเรียนภาษาลาวที่คณะอักษรศาสตร์มช มาเรื่อยๆเลย
ค่ะ
ตัวเลข 246 คนตลอดช่วงเวลาที่ผ่านมานี้ผมว่ามันบอกอะไรได้เยอะนะครับ
ใช่ค่ะ มันสะท้อนความไว้วางใจ ความต่อเนื่องที่ทาง 12 ปันนามีให้มช ในเรื่องการสอนภาษาลาวเลยนะคะ
ครับผม
แล้วประเด็นที่น่าทึ่งมาก ๆ คือ ผลลัพธ์มันไม่ได้อยู่แค่ว่านักศึกษาได้ภาษาตามหลักสูตร แต่ข้อมูลบอกว่าพวกเขาได้ประสบการณ์ที่มันลึกซึ้งกว่านั้นเยอะ ได้สัมผัสชีวิตจริง วัฒนธรรม ประเพณีของลาว ซึ่งการเรียนรู้แบบนี้มันหาไม่ได้ง่าย ๆนะคะ มันประเมินค่าไม่ได้เลย
อือหือ จริงด้วยครับ
แล้วผลกระทบดีๆ ที่ตามมาก็ชัดเจนมาก คือมีข้อมูลว่านักศึกษาบางคน พอเรียนจบไม่ใช่แค่ปรับตัวได้นะ แต่สามารถเอาความรู้ประสบการณ์ไปทำงาน หรือไปเริ่มธุรกิจในลาวได้จริง ๆ เลย
โอ้โห
อันนี้มันแสดงให้เห็นเลยว่า เกิดการบูรณาการทั้งวัฒนธรรม ทั้งเศรษฐกิจขึ้นจริง จากการแลกเปลี่ยนการศึกษาแบบนี้ มันเหมือนสร้างสะพานเชื่อมคนต่อคนจริง ๆ เลยค่ะ
แสดงว่ามันเป็นมากกว่าโครงการแลกเปลี่ยนธรรมดา แต่สร้างโอกาสในชีวิตให้คนเรียนด้วย และปัจจุบันนี้ความร่วมมือนี้ยังเดินหน้าอยู่ใช่ไหมครับ
อืม เท่าที่ทราบนะคะ
ใช่ครับ ข้อมูลล่าสุดบอกว่าปีการศึกษา 2025 นี้ ก็ยังมีนักศึกษาจากวิทยาลัย 12 ปันนา มาเรียนภาษาลาวที่มช อยู่นะครับจำนวน 9 คน
อ๋อ ค่ะ
ถึงตัวเลขอาจจะไม่ได้เยอะเท่าช่วงก่อนๆ แต่การที่โครงการมันยังอยู่เนี่ยก็ถือว่าดีมากๆแล้วนะครับ
ถูกต้องค่ะ การที่มันยังดำเนินต่อไปได้ แม้จำนวนนักศึกษาอาจจะเปลี่ยนไปบ้างตามสถานการณ์ ก็แสดงว่าทั้งสองสถาบันยังเห็นคุณค่าของความสัมพันธ์นี้อยู่ แล้วก็ยังติดต่อประสานงานกันไม่ได้ปล่อยให้ข้อตกลงเป็นแค่กระดาษเฉย
ครับ ทีนี้มาดูเรื่องแผนสำหรับอนาคตกันบ้างดีกว่า ดูเหมือนว่าจากการพบปะล่าสุดเนี่ย ทั้งสองฝ่ายไม่ได้แค่อยากจะทำต่อไปเรื่อยๆนะครับ
ๆ อืม
แต่ต้องการจะขยายผลให้มันกว้างขึ้นไปอีก ภายใต้กรอบ MOU เดิมที่มีอยู่ มีหลายด้านที่น่าสนใจเลย
ค่ะ มีอะไรบ้างคะ
ที่เขาเปิดเผยมานะครับ ก็ตกลงกันว่าจะขยายความร่วมมือใน 4 ด้านหลักๆ 1. คือด้านวิชาการ อันนี้จะกว้างขึ้นกว่าเดิม 2. คือการแลกเปลี่ยนบุคลากร ทั้งสายสนับสนุนแล้วก็ครูอาจารย์ด้วย
อ๋อ อันนี้น่าสนใจ
3. คือการจัดหลักสูตรฝึกอบรมร่วมกัน และ 4. คือการจัดกิจกรรมทัศนศึกษาแลกเปลี่ยนระยะสั้น ๆ ครับ
อืมพอเรามองภาพรวมใหญ่ขึ้นนะคะ จะเห็นเลยว่านี่เป็นก้าวสำคัญมาก จากเดิมที่เน้นส่งนักศึกษามาเรียนภาษาเป็นหลัก ตอนนี้กำลังจะก้าวไปสู่ความร่วมมือทางวิชาการที่มันครอบคลุมขึ้น ลึกซึ้งขึ้น การแลกเปลี่ยนอาจารย์บุคลากรนี่เรื่องใหญ่นะคะ เพราะมันจะนำไปสู่การแลกเปลี่ยนความรู้ เทคนิคการสอน งานวิจัย หรืออาจจะพัฒนาร่วมกันเรื่องหลักสูตรไปเลยก็ได้
ครับ
เป็นการยกระดับความสัมพันธ์จากแค่นักศึกษา ไปสู่ระดับคนทำงานระดับสถาบันจริงๆ
ใช่เลยครับ
ส่วนการจัดฝึกอบรมร่วมกันก็น่าสนใจไม่แพ้กันค่ะ มันเปิดโอกาสให้พัฒนาทักษะเฉพาะทาง หรือแลกเปลี่ยนความเชี่ยวชาญที่แต่ละฝ่ายมี แล้วก็การสร้างเครือข่ายส่วนตัวระหว่างเจ้าหน้าที่อาจารย์เองก็เป็นเรื่องสำคัญที่จะทำให้ความร่วมมือมันยั่งยืนไปนานๆค่ะ
การขยายขอบเขตแบบนี้ดูเป็นก้าวที่สำคัญจริง ๆ นะครับ จากแค่ภาษาไปสู่วิชาการ บุคลากรที่กว้างขึ้น
ค่ะ ซึ่งเรื่องนี้มันก็ทำให้เกิดคำถามตามมานะคะว่า แล้วความร่วมมือทางวิชาการที่จะกว้างขึ้น กับการฝึกอบรมที่จะทำร่วมกันเนี่ย มันอาจจะเน้นไปที่สาขาไหน หรือความรู้ด้านไหนเป็นพิเศษ
อืม น่าคิดครับ
โดยเฉพาะเมื่อเราดูว่าสถาบันต้นทางจากจีนเขาคือวิทยาลัยเทคนิควิชาชีพ คือโดยธรรมชาติเขาก็ต้องมีความเชี่ยวชาญหรือมีจุดแข็งด้านทักษะอาชีพ ด้านเทคนิคเฉพาะทางบางอย่างอยู่แล้ว การจะเอาจุดแข็งนี้มาเชื่อมกับศักยภาพของมชลาว ก็น่าจะเป็นโจทย์ที่ท้าทายแล้วก็น่าสนใจมากค่ะว่าจะออกมาในรูปแบบไหน
เป็นประเด็นที่น่าคิดต่อยอดมากๆครับ แล้วทั้งหมดที่คุยกันมาเนี่ย มันบอกอะไรเราได้บ้างครับ การที่สถาบันการศึกษาชั้นนำของลาวกับวิทยาลัยเทคนิคจากจีน มีความร่วมมือกันต่อเนื่องยาวนานขนาดนี้ แล้วกำลังจะขยายผลให้กว้างขึ้นอีก มันสำคัญยังไงหรือส่งสัญญาณอะไรในภาพรวมครับ
ในภาพใหญ่นะคะ นี่เป็นตัวอย่างชัดเจนเลยของสิ่งที่เรียกว่า การทูตทางการศึกษา หรือ educational diplomacy คือความร่วมมือระหว่างสถาบันการศึกษาแบบนี้ มันเป็นเครื่องมือที่ส่งพลังมากในการสร้างความเข้าใจที่ดีระหว่างประชาชนของสองประเทศ
ครับ
ซึ่งอันเนี้ยเป็นรากฐานสำคัญเลยนะคะสำหรับความสัมพันธ์ระหว่างประเทศที่มั่นคงแล้วก็ยั่งยืน
อ๋อ เข้าใจครับ
ลองนึกภาพตามนะคะ การที่นักศึกษาจีนได้มาใช้ชีวิตเรียนภาษา สัมผัสวัฒนธรรมลาวโดยตรง หรือการที่อาจารย์ เจ้าหน้าที่ได้มาแลกเปลี่ยนความรู้ประสบการณ์ สร้างเครือข่ายกัน มันช่วยทลายกำแพงทางความคิด ลดอคติ สร้างความคุ้นเคย ความผูกพันในระดับคนต่อคน people to people ได้ดีมากๆเลยค่ะ
ครับ
ซึ่งบางทีมันอาจจะเข้าถึงแล้วก็สร้างความเปลี่ยนแปลงได้ลึกซึ้งกว่าช่องทางการทูตที่เป็นทางการด้วยซ้ำไปค่ะ
อือหือ น่าสนใจมากครับ
แล้วนอกจากเรื่องวัฒนธรรม สังคมแล้ว ผลลัพธ์ที่จับต้องได้ก็มี อย่างที่ข้อมูลบอกว่ามีบัณฑิตบางส่วนไปทำงาน ไปทำธุรกิจในลาวได้ อันเนี้ยมันก็อาจจะนำไปสู่การเชื่อมโยงทางเศรษฐกิจเล็ก ๆ หรืออาจจะสร้างแรงบันดาลใจให้เกิดการลงทุน ความร่วมมือทางธุรกิจอื่น ๆ ตามมาในอนาคตก็ได้ค่ะ
ครับผม
เพราะฉะนั้นมันคือความร่วมมือที่สร้างประโยชน์ได้หลายด้านเลย ทั้งการศึกษา วัฒนธรรม สังคม แล้วก็อาจจะรวมถึงเศรษฐกิจด้วยค่ะ
ฟังดูแล้วการพบปะครั้งนี้ก็ไม่ใช่แค่การไปเยี่ยมตามวาระปกติ แต่เป็นการยืนยันความสำเร็จที่ผ่านมา แล้วก็วางรากฐานสำหรับอนาคตของความสัมพันธ์ที่มันให้ผลลัพธ์จริง ๆ จับต้องได้
ใช่เลยค่ะ
ถ้าจะให้สรุปประเด็นสำคัญที่เราคุยกันวันนี้ ก็คงเป็นเรื่องความผูกพันที่ยาวนานกว่า 17 ปีแล้วนะครับ ระหว่างมชลาวกับวิทยาลัยเทคนิควิชาชีพ 12 ปันนา เริ่มจากการส่งนักศึกษาจีนมาเรียนภาษาลาว ซึ่งกลายเป็นจุดเริ่มต้นของการเรียนรู้ที่ลึกซึ้งกว่าแค่ภาษา
อืม
มันนำไปสู่ความเข้าใจวัฒนธรรม แล้วก็เปิดโอกาสทางเศรษฐกิจให้ผู้เรียนไม่น้อยเลย
ค่ะ
และจุดที่น่าจับตาต่อไปก็คือแผนในอนาคตที่จะไม่หยุดแค่นี้ แต่จะขยายวงความร่วมมือออกไปอีก ทั้งในเชิงวิชาการที่กว้างขึ้น แลกเปลี่ยนบุคลากร จัดฝึกอบรมร่วมกัน เป็นการยกระดับความสัมพันธ์ให้แน่นแฟ้นขึ้น แล้วก็ครอบคลุมหลายมิติมากขึ้นด้วย
ประเด็นนั้นสำคัญมากค่ะ มันตอกย้ำให้เห็นว่าการแลกเปลี่ยนทางการศึกษาเนี่ย มันไม่ใช่แค่เรื่องให้ทุน หรือส่งคนไปเรียนเมืองนอกเฉยๆ แต่มันเป็นเหมือนเครื่องมือเชิงยุทธศาสตร์เลย ในการสร้างความสัมพันธ์ระหว่างประเทศที่ยั่งยืน เพราะมันคือการลงทุนกับการสร้างความเข้าใจ ความร่วมมือในระดับสถาบัน และระดับบุคคล ซึ่งเป็นรากฐานที่แข็งแรงแล้วก็ส่งผลในระยะยาวค่ะ
ครับผม และเพื่อปิดท้ายการพูดคุยวันนี้ ผมขอทิ้งประเด็นชวนคิดไว้นะครับ ซึ่งก็ต่อยอดมาจากที่เราคุยกันนี้แหละ
ค่ะ
คือในเมื่อเราทราบว่านักศึกษาส่วนใหญ่ที่ผ่านมามาจากวิทยาลัยเทคนิควิชาชีพ 12 ปันนา และแผนในอนาคตก็บอกชัดเจนว่าจะขยายความร่วมมือทางวิชาการและจัดฝึกอบรมร่วมกัน
อืม
ก็มันน่าคิดนะครับว่า แล้วทักษะหรือองค์ความรู้เฉพาะทางด้านเทคนิคหรือด้านอาชีวศึกษา vocational by technical skills แขนงไหนกันที่อาจจะกลายมาเป็นจุดเน้นหลักของการแลกเปลี่ยน หรือการฝึกอบรมร่วมกันในอนาคต การจะหาให้เจอว่าสาขาไหนที่เป็นประโยชน์ร่วมกัน แล้วก็สอดคล้องกับจุดแข็งของทั้งมช และวิทยาลัย 12 ปันนา น่าจะเป็นก้าวต่อไปที่สำคัญแล้วก็น่าติดตามมากครับสำหรับความร่วมมือนี้